สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับบุ้มบีมนักเขียนนามปากกาปีกฝัน Writer กันและในวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในช่วงนักเขียน story ค่ะและและ story ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือของสะสมของบุมบีมเองค่ะ และของสะสมในวันนี้นะคะก็คือของสะสมที่เกี่ยวกับ Harry Potter ค่ะที่เหมือนอย่างครั้งที่แล้วนะคะที่เรามาโชว์ของสะสมที่เป็น ซี ดี Harry Potter ทั้งเจ็ดภาคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเอาของสะสมที่เหลือที่มีอยู่นะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าเรานะคะมีไม่เยอะนะคะแล้วก็ของแต่ละอย่างส่วนมากจะเป็นนิตยสารมากกว่าที่ได้สะสมนะคะเพราะว่าณตอนเด็กๆเราก็ทุ่มเงินไปกับอะไรหลายๆอย่างแล้วเนาะแบบเก็บเงินค่าขนมไปซื้อหนังสือแฮร์รี่ซึ่งก็เออ แพงอยู่พอควรนะคะซื้อซีดีอีกแล้วก็เราก็จะไม่ได้มีเงินแบบมาซื้ออะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะเราก็จะมีของสะสมแบบไม่กี่อย่างเนาะทุกคนส่วนมากจะเป็นนิตยสารนะ และนี่ค่ะคือนิตยสารแฮร์รี่นะคะที่เราสะสมไว้นี่ ก็มีโอ้ยหนักอะ <laughs> หลายเล่มเลยนะคะมีเยอะแยะมากมาย เป็นส่วนมากจะเป็นนิตยสารที่เขาขายที่แบบว่า มันจะมี เอ่อโปสการ์ดข้างในมี ปฏิทินข้างในมีพวก ที่คั่นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเออนี่ Harry Potter นี่คือแบบเป็นภาคสี่นะทุกคน ภาคสี่เห็นปะเห็นปะ อุ้ยเต็มหน้าเลยอะ <laughs> เออเนี่ยแหละมันก็จะมีเขียนไว้ว่าเนี่ย Harry Potter กับถ้วยอัคนีเนี่ยโปสการ์ด เนี่ยเห็นปะโปสการ์ดหุ้มปกหนังสืออาบมัน ตารางสอนสุดสวย การ์ด memo card อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นหนังสือที่แบบว่าข้างในจะมีแต่การ์ดมีแต่รูปประมาณนั้นนะ เล่มนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทแต่ว่ามันเป็นหนึ่งร้อยบาทของเมื่อ <laughs> กี่ปีดี นานมากอะ เนี่ยข้างในมันก็จะเป็น เงี้ยทุกคนแบบมันสวยมากเลยนะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยข้างหลังก็จะแบบ เหมือนเป็น อะไรนะ เขาเรียกว่า สคสหรือเปล่า เอ้ย โปสการ์ดที่แบบว่าสามารถติดสแตมป์แล้วก็ส่งได้ก็คือตัดออกไปอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยมันสวยมากเลยคนนี่เห็นปะ นี่ มีรูปแบบเซดริก ดิกอรี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ แน่สวยทุกคนสวย นี่ คือเขาอะทำมาให้เราใช้ เนี่ยแบบเป็นปฏิทินเป็นแบบ เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ คือเราสามารถเอาไปจดนั่นนู่นนี่ได้ค่ะเรามีแบบเรียนอะไรหรือเปล่า มีอะไรอย่างเงี้ย อืม จดได้แต่เราไม่ใช้ ซื้อมาเก็บทุกคน เนี่ยก็มีบางอันที่เราตัดออกไปบ้างแต่แบบ ไม่รู้ว่าตัดออกไปทำไมด้วยนะ เออ เนี่ยก็มีแบบรูปศาสตราจารย์มุดดี้ เห็นปะโอ๊ย หนังสือมันเล่มใหญ่มากเลยทุกคนเดี๋ยวนะ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยสวยมาก สวยมาก สวยมาก เนี่ยเซดริก ดิกอรี่ วิตาคลัมอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยอ่ะ เนี่ยเห็นปะ อ่า นี่ เนี่ยสวยมากเลยทุกคน เราซื้อหนังสือแบบนี้เยอะมาก นี่แล้วอันนี้นะคะ นี่ ก็เป็นอีกเล่มนึง ซึ่งก็เหมือนกับเล่มที่แล้วเลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยแหละโปสการ์ด มีอะไรเงี้ย เนี่ยปฏิทินปีสองพันหก สองพันหก ตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ย ยาวนานเหมือนกันนะ เออ เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น เนี่ยเป็นภาพสวยๆ คือเขาจะมีแบบให้เราตัดออกไปได้อะ เห็นปะ เนี่ยแบบตัดได้ แต่ว่าเราก็ไม่ตัด นี่เป็นรูปรอนนะคะ นี่เป็นภาคสี่เนาะ เนี่ยก็แบบชุดไปงานเต้นรำนะคะ เนี่ย อืม นี่นะคะนี่ เป็นเขาวงกตเนี่ย สวยทุกคน เห็นปะ เนี่ยก็มีแบบเยอะแยะมากมายนะคะ นี่โชว์ ก็เป็นรูปตอนแบบเต้นรำอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยเราแบบว่าเก็บ เนี่ยหนังสืออะไรแบบนี้เยอะมาก อืม อืม นี่สวยมากทุกคน แล้วนอกจากนั้นนะ มันก็จะเป็นแบบหนังสือนี่ อันนี้คือภาคแรก นี่นะคะ ก็จะมีแบบว่าข้อมูลอะไรข้างในเนี่ย มีแบบมีรูปแล้วก็มีข้อมูลนะคะ สถานที่ถ่ายทำอะไรอย่างนี้ เออ นี่นี่แฮร์รี่รูปนี้น่ารักมากเลย นี่ เออ น่ารักเนาะ นี่ เราอะชอบแบบน้องๆ จะเรียกว่าน้องๆได้ไหม คือเราอะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอายุเท่ากับเอมม่าน่ะ เอมม่าวัตสัน เกิดปีเดียวๆกันเงี้ย กับแดเนียลแรดคลิฟอะไรเงี้ยแบบ อืม รุ่นรุ่นเดียวกัน เออ แล้วเราชอบตอนที่เขาเด็กๆเป็นเด็กๆมากเลยแบบน่ารักอะ เออ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบผ้า ภาคีนกฟีนิกซ์นะทุกคนนี่เห็นปะเออแบบ มีรูปอะไรข้างใน เนี่ยเห็นปะสวยมาก สวยมาก สวยมาก อะไรแบบนี้ โอ้ยเล่มนี้คือเป็นรูปหมดเลยอ้าวจำไม่ได้ด้วย อืม เนี่ยเป็นรูปหมดเลยทุกคน ภาคี เออ กองทัพดัมเบิลดอร์นี่ สวย นี่เห็นปะอัมบริดจ์เนี่ย เนี่ย อืม ลูน่าอย่างเงี้ย สวยมากแล้วก็แผ่นใหญ่มากเลย รอนกับจินนี่อย่างเงี้ย เนี่ยสวย เห็นปะเนี่ย เอ้ย สวยมาก มีแบบครอบครัวแฮร์รี่อย่างเงี้ยแบบอัมบริดจ์มีลุงป้า มีแบบแก๊งมัลฟอยอย่างเงี้ยอัลบั้มรวมภาพ สุดยอดภาพยนตร์แห่งปี เอ้ย ชอบมากชอบมาก แล้วเขาก็มีแบบว่าอันนี้ให้ด้วยนะ เป็นแบบเบื้องหลังอย่างเงี้ยของที่ระลึก เอ้ยแบบมันสวยมาก ที่คั่นหนังสือ ทุกคนดู ที่คั่นหนังสือ นี่เห็นปะ คือเราอะสามารถตัดออกมาแล้วก็มาเป็นที่คั่นหนังสือได้เลย แต่ไม่ตัดแบบรูปแฮร์รี่อย่างเงี้ย สวยนะแบบภาคสามอะ เออจำเสื้อได้อย่างเงี้ย แบบ เอ้ยแบบชอบ เนี่ย เนี่ยก็มีรูปเนี่ย แบบเนี้ย เอ้ยแบบสวยอะ เห็นปะ เออ นี่ อันนี้แบบมีข้อมูลอะไรอย่างงี้ด้วย นี่เห็นปะ นี่ เนี่ย สวยมากเลย มีแบบภาพเบื้องหลงเบื้องหลังด้วยนะสำหรับเล่มนี้นะนี่ มีโปสเตอร์แถมด้วยนะในเล่มแบบหล่อโวลเดอมอร์นี่ ถ้าจะเอามาติดห้องก็กระไรอยู่เนาะ ก็จะแบบหลอนๆนิดนึง นี่นะคะ แบบโปสเตอร์แผ่นใหญ่เลยนี่ เก็บเล่มต่อไปนะคะอย่างเงี้ย ที่เขาแบบว่าจะมีข้อมูลแบบเนี้ยมีสารบัญแบบว่ากว่าจะมาเป็น Harry Potter เครื่องดื่มแบบชื่อนี้สำคัญชะไหนคือแบบเด็กแบบถ้าใครชอบเงี้ยเออก็แบบมานั่งอ่านอย่างเงี้ยก็มีรูปสวยๆ อืมคาถาและเวทมนต์เนี่ย เพลงฮอกวอตส์ด้วยนะเนี่ย นี่แหละอะไรที่เป็นรูปเราก็เก็บหมดนะคะถ้าเก็บได้ก็เก็บหมด เล่มนี้ต่อไปก็คล้ายๆกันนะคะ เนี่ยก็จะมี อะไรแบบเนี้ย เป็นเหมือนสารบัญมีส่วนมากก็จะข้อมูลข้างในก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะก็เหมือนเหมือนกันแต่ว่ารูปพงรูปภาพมันก็จะไม่เหมือนกันไงเออเนี่ย นี่ สวยทีมคริสเตียนมีกริฟฟินดอร์ปีนั้นใครเป็นผู้เล่นอะไรเงี้ย ชุดการแข่งขันแบบ มีตำแหน่ง มีตำแหน่งของทีมว่าใครเป็นใครใครอยู่ตำแหน่งไหนอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนกับเจาะลึกใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมที่ในหนังแบบไม่ได้แบบใส่อะไรเยอะแยะก็มาอ่านเนี่ยกระทรวงเวทมนต์คุกอัสกาบันอย่างเงี้ย นี่เห็นปะ สวยเนี่ย นี่ เนี่ย ประวัตินักแสดงเนี่ยเนี่ยแดเนียล แรดคลิฟเกิดวันที่เท่าไหร่ชื่อเล่นอะไรส่วนสูงเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่ บอกหนังเรื่องโปรดนักร้องที่ชอบเนี่ย รู้หมด เออเนี่ยเอมม่า เนี่ยมีแบบตัวละครเยอะแยะถั่วทุกรสนี่ถั่วครบทุกรสของเบอร์ตี้บอท เนี่ยก็จะมีรสกรดรสแอปเปิ้ลอะไรเงี้ยแบบ เต็มหน้าเลยทุกคนนี่คือรวบรวมทุกรสไว้ตรงนี้ ก็อาหารและเครื่องดื่มในโลกแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็ อ่า หนังสือหมดแล้วนะคะเนี่ยทุกคนเห็นโปสการ์ดนี่ปะ คืออันนี้แหละที่เราตัดออกมาจากในหนังสือเล่มนึงที่แบบมันขาดขาดหายหายไปนะคะเนี่ยนี่คือโปสการ์ด ที่เราตัดออกมาจากหนังสือ นี่ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้สวยเนี่ยมัลฟอยนี่ นี่มัลฟอย อันนี้เราไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะมันมาได้ไงไม่รู้แล้วก็จะมีอันนี้แต่มันคือสคส เราไม่รู้ว่าเราซื้อมาจากที่ไหนด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีอยู่เราก็เลยเอามาให้ดู มันก็น่ารักดีอ่ะมันคืออะไรไม่รู้ได้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ด้วย เนี่ยมันน่ารักมากเลย เออ ได้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ จำไม่ได้แล้ว น่าจะซื้อมานะคะ ซื้อแบบร้านตามร้านอย่างเงี้ยมั้ง แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมาให้ดูก็คือ นี่เลยนะคะ มันเป็นปฏิทินนะทุกคน ปฏิทินตั้งโต๊ะ ซึ่งเรา โอ้ยเห็นแล้วคือชอบมาก จำได้ว่าอันเนี้ยขายอยู่ใน ซีเอ็ด Book เราอะไปซื้อหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเราก็แบบเดินเดินเดินแล้วก็แบบ เฮ้ย อะไรอะ Harry Potter อย่างเงี้ย แล้วมันคือปฏิทินในปีนั้น แล้วคือ ออกจากร้านไม่ได้อะ คือเพราะว่ายังไงก็ต้องเอามันกลับ ก็คือไปยืนนิ่งแล้วแบบ ซื้อไม่ซื้อ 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 อ่า ซื้อ สรุปคือซื้อเพราะว่ามันเป็นรูปวาดแล้วเราอะชอบรูปวาดมากๆเลย เราเป็นนักเขียนที่ชอบวาดรูปไง แล้วเราเห็นรูปวาดสวยๆเราจะ <tsk> ต้องซื้ออะ เออ แล้วเป็นแฮร์รี่อะ แบบมันสวยมากเลยทุกคน นี่เห็นปะ นี่กล่องแต่กล่องมันจะเยินๆนิดนึงแล้วนะ นี่ นี่ ข้างหลังก็จะมีรูปแบบนี้นะ นี่ อ่า ข้างในก็จะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้ คือเราอะชอบมาก เนี่ยสามารถตั้งได้ คือปฏิทินเมื่อสิบปีที่แล้ว เนี่ยมันก็จะมีแบบว่า มีรูปวาดเงี้ยทุกคนเห็นปะ นี่ เนี่ยเป็นรูปวาดแบบนี้ ให้ดู นี่แบบเนี้ย มันสวยมากเลย เนี่ย เนี่ย มันน่ารักมากทุกคน เนี่ยนี่ก็เป็นตอนภาคสามเนี่ยที่ใส่ผ้าคลุมล่องหนไปแกล้งเพื่อนเนี่ย เนี่ยทุกคนมันก็จะมีรูปแบบเนี้ย นี่ เห็นปะคือมันสวยมากเลยทุกคน เนี่ยเราถึงชอบเก็บเนี่ย เนี่ยปฏิทินเนี่ย เนี่ยสวยมากสวยมาก เนี่ยมีแบบนี้ด้วยมีแบบนี้ด้วย นี่น่ารักมาก เออ น่ารักนะ เนี่ยแล้วก็ตอนจบนะ เป็นแบบนี้ นี่ สวยมาก สวยมาก และนี่นะคะก็คือของสะสมแฮร์รี่ทั้งหมดที่บูมบีมมีอยู่นะคะ ก็ไม่ได้มากมายเลย ส่วนมากจะเป็นนิตยสารเนาะ แล้วก็มีปฏิทิน แล้วก็มีโปสการ์ดนิดๆหน่อยๆนะคะ คือเราอ่ะเคยคุยกับเพื่อนว่าเราอ่ะอยากไป Universal ที่ญี่ปุ่น เพราะว่าจะไปฮอกวอตส์ เออ แต่ว่าด้วยความสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆนานาเราก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะ เราคิดว่าเราอ่ะจะไปซื้อของที่ระลึกในนั้น เออ แล้วก็แบบไม้กายสิทธิ์อะไรที่แบบมันเป็นของแบบแท้ๆเลยอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสไปนะคะ แล้วก็ของอื่นๆนะคะ เราก็แบบอย่างที่บอกแหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้สะสมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากสะสมนะ อย่างเช่นหนังสือแบบหลายๆปกอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะเป็นแบบตัวตุ๊กตาแฮร์รี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอะคิดว่าในอนาคตอะเราจะต้องมีโอกาสได้ไปซื้ออะไรเกี่ยวกับแฮร์รี่อีกแน่ๆเอามาสะสมนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสแบบนั้นจริงๆนะ ไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนก็ตามเดี๋ยวเราจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างของสะสมอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแฮร์รี่นะคะ ตอนนี้มันมีแค่นี้ก็แค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็เป็นของที่เรารักมาก ถ้ามีโอกาสซื้อเพิ่มแน่นอนนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปของเราเพิ่มเติมได้ในอนาคตนะคะ และคลิปต่อไปนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมาคลิปไหนก่อนนะคะ เพราะว่าโดดไปทำอันนั้นทีอันนี้ทีรีวิวหนังสือทีนึงไปทำเล็บบ้างละไปเมาส์หนังบ้างละอย่างเงี้ย ก็ต้องมารอลุ้นนะคะ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สำหรับถ้าสมมติว่าเป็นคลิปของสะสมใช่ปะเราก็ยังมีของสะสมอีกเยอะแยะเลยทุกคนที่แบบบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Harry Potter นะคะ อย่างเช่นแบบเอ้ยซีดีเพลงยุคเมื่อก่อนที่แบบเอ้ยทุกคนจะต้องแบบซื้อซีดีเพลงกันอย่างเงี้ยแบบยุคแบบโฟร์มดก๊อปไมค์เอ้ยมีหมดเลยนะอยากจะบอกว่ามีหมดนะคะแบบโอ้จีเจอาอะไรอย่างเงี้ยก็มีกาเซ่โอ้มีหมดนะคะ เพราะว่าซื้อเป็นคนชอบหนังชอบเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยมาก็มารอดูกันได้นะคะเผื่อเราจะเอามาทำคลิปนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปของบุมบิมนะคะ ก็ฝากทุกคนกด subscribe ช่องของบุมบิมด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อนไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆดูก็ยิ่งดีเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย